โอกาสดีมาฮอดแล้ว กองทัพบกเปิดรับสมัครคัดเลือกบุคคลเข้ารับราชการเป็นนายทหารประทวนผ่านระบบออนไลน์แบบคลิกเดียวจบ ครบทุกการสอบ One Stop Service ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สามพันแปดสิบ อัตรา แบ่งเป็นนักเรียนนายสิบทหารบก สองพันห้าร้อย อัตรา ทหารกองหนุนส่วนกำลังรบและส่วนสนับสนุนการรบ สองร้อย อัตรา ทหารกองหนุนเป็นนายทหารประทวน สายงานสัสดี แปดสิบ อัตรา และทหารอาสาอัตรานายทหารประทวน สามร้อย อัตรา กองทัพภาคที่สอง ขอเชิญชวนผู้ที่สนใจ สามารถสมัครผ่านระบบออนไลน์ได้ที่เว็บไซต์กองทัพบก ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ ที เอ ดอท เอ็ม ไอ ดอท ที เอช ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สอบถามเพิ่มเติมได้ที่กรมยุทธศึกษาทหารบก ศูนย์ สอง สอง สี่ หนึ่ง สี่ ศูนย์ สาม เจ็ด อย่าลืมเด้อพี่น้อง แล้วมาร่วมเป็นครอบครัวกองทัพบกด้วยคลิกเดียวจบ ครบทุกการสอบ One Stop Service